ตั้งแต่อดีตนะครับ โบราณโบราณ คนเฒ่าคนแก่เคยพูดว่า คนมือร้อนเนี่ยปลูกต้นไม้ไม่ค่อยขึ้น แต่ถ้าอยากจะปลูก ลองให้หญิงสาวที่ยังไม่แต่งงาน ไปปลูกถึงจะขึ้น นั่นคือความเชื่อแต่โบราณในอดีตนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่เกี่ยวข้องกันเลยครับ การจะปลูกต้นไม้ให้งอกงามเติบโตได้เนี่ย ขึ้นอยู่กับดินครับ ดินเท่านั้น เราจะต้องรู้จักดินของเราก่อนนะครับ ว่ามีค่าเป็นกรดเป็นด่างมากน้อยแค่ไหน มีธาตุอาหารเพียงพอหรือไม่นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะรู้ความเป็นกรดเป็นด่างง่ายๆเลยครับนำดินของเราเนี่ยไปที่สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดนะครับ ของแต่ละพื้นที่ เขาจะตรวจให้ฟรีนะครับว่ามีค่าเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่สำหรับในภาคอีสานส่วนใหญ่แล้วจะมีสภาพเป็นดินที่เป็นดินเค็มนะครับ ดินเค็ม ส่วนใหญ่ก็จะใส่ปูนขาวกัน มันจะยิ่งทำให้เค็มยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ต้องระมัดระวังในการใช้ แต่ผมมีวิธีง่ายๆครับทำดินจากใบไม้ แล้วก็เอาไปปลูก ตัวนี้จะทำให้ดินของเราเนี่ยมีค่าความเป็นกลางมากยิ่งขึ้น วิธีการทำก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยครับว่าทำยังไงบ้างนะครับ ใช้เศษวัชพืชในบ้านในนาในสวนของเรานี่แหละ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำดินสำหรับเพาะปลูกนะครับ โดยผมจะใช้ใบไม้ใบหญ้านะครับ เศษวัชพืชต่างๆในบ้านในสวนของเรานี่แหละครับ มาทำเป็นดินหมักจากใบไม้ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยเราจะใช้คล้ายๆกับการทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แต่ว่าจะมีเรื่องของวัตถุดิบที่จะนำมาใช้ผสมเนี่ยแตกต่างกัน แต่หลักๆก็คือใบไม้ใบหญ้าเศษวัชพืชนะครับ ที่เป็นวัสดุวัตถุหลักนะครับ แล้วก็มีพด.1ของกรมวิชาการเกษตรนะครับ เราสามารถขอได้ฟรีนะครับ จากสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดเขตพื้นที่ที่ท่านอยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ผมจะโรยบางๆด้วยขี้วัว นี่นะครับขี้วัว ผมก็จะโรยไปบนกองใบไม้นี่แหละครับ โรยบางๆ ซึ่งถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะต้อง มีอัตราส่วนเนี่ยเศษใบไม้ใบหญ้าเนี่ย3ส่วน แล้วก็ ขี้วัวขี้ควายหรือมูลสัตว์ต่างๆ1ส่วนนะครับ ผสมคลุกเคล้ากัน หรือไม่ก็โรยเป็นชั้นๆแต่วิธีการทำดินของผมเนี่ย จะใช้ ขี้วัวบางๆนะครับโรยหน้า แล้วก็ราดรดด้วย น้ำ ผสมกับพอด1
ผมจะใช้พอด1ผสมกับ น้ำเปล่านะครับ ประมาณ1ถัง นะครับ 20-30 ลิตร
นะครับลดให้เขาให้ชุ่ม เพียงเท่านี้ เราก็จะหมักเอาไว้ 60 วันเหมือนกันกับการทำปุ๋ยอินทรีย์ เราก็จะได้ ดินเพาะ คุณภาพสูงนะครับ